วันนี้เราจะพากันไปเที่ยวที่ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คนะคะสวนสัตว์ที่จังหวัดอยุธยาค่ะ วันนี้เราออกแต่เช้าเลยนะคะ เมื่อมาถึงแล้วเรามาเติมพลังกันก่อนดีกว่าค่ะ ระหว่างที่รอคุณพ่อไปซื้อตั๋วนะคะ ลูกชายก็มาแวะดูของเล่นค่ะ ของขายดักรอตรงทางเข้าเลยค่ะ จะไปไหนรอดคะ ค่าตั๋วสำหรับผู้ใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เด็กที่สูงเกิน หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะคะ ห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนเด็กเล็กที่สูงไม่ถึง หนึ่งร้อย นะคะ ฟรีค่ะ ไม่เสียสักบาทเลยค่ะสวนสัตว์ที่นี่นะคะมีขนาดใหญ่กว่า หกสิบ ไร่นะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นนะคะ และสวนสัตว์ที่นี่นะคะยังมีรอบแสดงโชว์ของสัตว์ต่างๆนะคะ ตามตารางนี้ได้เลยค่ะ ใครที่อยากเที่ยวให้รอบสวนสัตว์นะคะ ที่นี่มีรถม้าไว้บริการด้วยนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าราคาประมาณรอบละเท่าไหร่ค่ะ เด็กๆที่ชอบให้อาหารยีราฟนะคะ ที่นี่มียีราฟด้วยนะคะ ที่นี่สัตว์มีหลากหลายมากนะคะ ทุกจุดที่มีสัตว์ก็มักจะมีการให้อาหารทุกครั้งนะคะ มีจุดบริการให้ซื้ออาหารให้กับสัตว์ด้วยค่ะ แล้วก็มีบริการถ่ายรูปกับสัตว์แต่ละชนิดด้วยค่ะที่นี่มีปลาช่อนอเมซอนด้วยนะคะ มีให้บริการอาหารด้วยค่ะ มาเที่ยวสวนสัตว์ทั้งทีนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ รถเข็นค่ะ หากใครไม่มีนะคะ บริเวณทางเข้ามีให้เช่าค่ะ ค่าบริการนะคะ หนึ่งร้อย บาทตลอดทั้งวันเลยค่ะ และตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นไฮไลท์ค่ะ จระเข้นะคะ จะมีทั้งฝั่งจระเข้น้ำจืดและน้ำเค็มนะคะ มีการโชว์ให้อาหารจระเข้ด้วยค่ะ
น้องทีดูจระเข้แล้วเสียว
โถเอ็นดูลูกชายค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากของสวนสัตว์ที่นี่นะคะ การออกแบบทางลาดนะคะ เหมาะสำหรับการใช้รถเข็นมากเลยค่ะ มาดูพ่อลูกให้อาหารฮิปโปกันค่ะ ดูซิว่าจะแม่นไหม
มุดได้
โถพ่อ จุดนี้เสียตังค์ไปสองรอบค่ะ กว่าจะโยนเข้าปากฮิปโปได้ค่ะ นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่น้องทีค่อนข้างชอบมากเลยค่ะ ชอบให้อาหารคาปิบาร่านะคะ ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยเรามาแวะเติมพลังเย็นกันด้วยไอติมค่ะ อิ่มแล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ สัตว์ยังมีให้ดูอีกเยอะแยะเลยค่ะ สัตว์ปีกหรือว่านกต่างๆก็มีมากมายนะคะ วันที่เราไปคนค่อนข้างน้อยนะคะ โต๊ะโล่งมากเลยค่ะ ไปแผนกสัตว์ปีกกันมาแล้วมาฝั่งสัตว์เลื้อยคลานกันบ้างค่ะ ฝั่งนี้แม่ขอบายนะคะ โชคดีจังเลยค่ะ เดินมาเจอช้างกำลังโชว์อยู่พอดีเลยค่ะ มาดูกันว่าช้างจะทำอะไร แม่นมากเหมือนจับวางเลยค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ มาที่แผนกเสือหรือว่าสิงโตกันแล้วนะคะ แนะนำเลยนะคะ ใครจะมาสวนสัตว์นะคะ แนะนำให้มาแต่เช้าเลยค่ะ เพราะอากาศมันค่อนข้างร้อนนะคะ และพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ สัตว์เยอะแยะมากมายนะคะ พาลูกๆมาปล่อยพลังกันค่ะ เรื่องอาหารการกินไม่ต้องห่วงนะคะ ที่นี่ร้านอาหารเยอะมากค่ะ มีเกือบทุกโซนเลยค่ะ